สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องต้าวหยอง สวัสดีน้องแดนเซอร์วงระเบียบวาทะศิลป์สุผู้สุคนนะคะ เลี้ยงเออเหอะว่าเป็นพระเด้อจ้า จินตลาผู้หลับค่ะ
ผมต้าวหยองยกเดชระเบียบวาทะศิลป์ครับ
กินเที่ยวเลี้ยวเลาะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับ นะฮะ ถือว่าเป็นคลิปพิเศษ ก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนั่นก็คือคลิปขอบคุณแฟนๆขอบคุณ FC ของพี่จิน ของน้องต้าวหยองนะครับรวมไปถึงครูนนท์นะครับ และก็ระเบียบวาทศิลป์นะครับพ่อเอ๊ะนะครับ มื้อนี้พ่อเอ๊ะก็มาเด้อนะครับเพิ่นมาให้กำลังใจลูกๆหลานๆนะครับน้องๆระเบียบวาทศิลป์มาหลายนะครับมื้อนี้ มารวมเข้าฉากถ่ายทำ เอ็ม วี มื้อแลงเนาะของพี่จินนะครับ ทางกินเที่ยวเลี้ยวเลาะครับก็เลยได้จัดทำคลิปขอบคุณขึ้นมาให้ใส่ชื่อว่า ขอบคุณ FC กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะมันยังอบอุ่นเนาะครับเออขอบคุณแฟนๆนี่แหละขอบคุณ FC นี่แหละ ทั้ง FC ของพี่จินทั้งน้องต้าวหยองทั้งครูนนท์นะ และก็ FC ของระเบียบวาทะศิลป์ด้วยนะครับอืมนะครับติดตามเด้อพี่น้องเด้อครับติดตามกินเที่ยวเลี้ยวเลาะครับว่าสิมีอีหยังมานำเสนอพี่น้องคือเก่านะครับสำหรับตอนนี้พี่น้องครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งภาพรวมๆนะครับหลายๆอย่างครับภาพขอบคุณ นะครับว่าสิ อบอุ่นขนาดไหนเนาะพี่น้องเนาะไปพี่น้องไปตามขาน้อยไปเลยครับ
อุ้ยสวัสดีเด้อจ้าครูสวัสดีจ้า สวัสดีเด้อน้องหลา
ตรงตัว
เป็นจังไดก็ดีมีแฮงกัน
ด้วยก็ได้
ใส่สองชุด ครับ ทั้งสองชุดเป็นชุดหมอลำชุดชุดเงินกับชุดดำทองเป็นชุดหมอลำอันนี้เราถ่ายชุดหมอลำสองชุดนอกนั้นก็จะเป็นอ่าที่เราจะถ่าย รอบนอกรอบนอกก็จะเป็นฟรีสไตล์ตัวนั้นน่าเราจะเปลี่ยนเป็นชุดธรรมดากันแล้วก็เป็นหมวกชาวนา
เตอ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  อ่ะ หนึ่งสองสามแล้วก็สี่ห้าหก
สว่างไหมได้
นั่งแล้วอยู่เมื่อจิตต้องน้องให้แสดงรอ
อีกลงนึงนะครับ
อยากให้พ่อที่ทราบอยากให้เป็นได้เราแต่
นครพนม
ก็ไป
ไม่ไปตั้งแต่ ไม่
ที่ไปเวที
ไปตั้งแต่ หมาลักเกิดคนอ่ะ
ก็โดนเลยดิ
ตั้งแต่พอธนาพาไปคนน่ะตั้งแต่ ตั้งแต่พ่อธนาพาไปนู่นน่ะ
ป้าเออแม่ที่ลี
ชุดแรกเลย
ใช่ใช่ป้า
แต่พ่อธนาพาไป
พ่อยังเหลือคือเก่าอยู่ เข้าไปเหรอ แล้วพ่อหนูอ่าบอกให้น้องๆกดไลค์กดแชร์นะ
ได้ได้อันนี้แน่นอนอยู่แล้วครับพวกแม่แม่เพิ่นเตรียมอยู่เตรียมครับอยู่เพลงไหมเพลงอย่างก็เพลงไหม
ขอ ฝากเพลงมือแรงเนาะนะคะที่น้องต้าวหยองให้เกียรติมาทายทำน้ำแล้วกับพ่อเอกกับเด็กเขา
เดี๋ยวน้องก็จะ cover ด้วย
จ้ะเออน้องก็จะ cover ด้วยค่ะ ไม่ cover หรือ cover
บ่แม่นน้องโจ๊กเด้อครับบ่แม่นน้องโจ๊ก cover เด้อ
เนาะเนาะ
หยองหยอง
อ๋อเนาะหยองเตาเต้ายองกับสิ cover เพลงนี้น้ำเด้อค่ะ ฝากแม่แม่ๆสุขุสุขคนน้ำเด้อกราบขอบพระคุณแม่หลาย ๆ ที่อุตส่าห์ปล่อยน้องมาเล่นตรงนี้ให้ค่ะมื้อนี้อันลุยขี้ตมยางคักเลยเด้อจ้า
พอกันนานหมอลำทบทวนหอยจำย้ำถ้อยคำที่เคยเว้าไป น้องอุตส่าห์คอยอายอย่าลอยไปกับคำผู้ใหม่ น้องไปอีหลีเด้ออายต้องเช็คอินหาอยู่นาน โอ้ยเพลงมันจะออกมือเดียวพี่จังหวะเลยเนาะ สุดยอดสุดยอด สวัสดีค่ะ นอนนอนหมอลำบ้านเฮา หน้าหานคือเก่า ที่เฮาเคยเว้าร่วมกัน จำได้บ่น้อปีก่อนนั้นหมอลำมากัน นั่งฟังนำกัน มือนั้นสองเขาสอดเศร้า เรา คุยสาวนั่งฟังหมอลำ ผ่านเรื่องงามๆมันทำแล้วให้ใจหายเศร้า มาหอดแล้วเด้อวันนี้รอหมอลำบ้านเฮา ให้น้องไปทวนคำเบา นั่งเฝ้าหน้าหันหมอ เพื่อตอกย้ำคำเว้าวันหวานนวลแสงไฟนวลนวลไปนั่งชิดรอยยิ้มงามงาม คันบ่หลายใจ คิดว่า นั้นคงยังจำ คนนั่งฟังลำ นำกันสอดแจ้งปีกลาย เมื่อแล้ว พอกันนานหมอลำ ทบทวนหอยจำย้ำถ้อยคำที่เคยเว้าไป น้องผู้สั่งคอยอายอย่าลอยไปกับผู้ใหม่ ไปอีหลีเด้ออายน้องเช็คอินทาอยู่นาน หมอ
ขอบคุณสำหรับทีมงานวงระเบียบวาทะศิลป์ของเฮานะคะกับขอบคุณพ่อเอและกันน้องๆแดนเซอร์สุขุสุคนที่มาซอยอาเฮ็ด เอ็ม วี ในมื้อนี้นะคะฮ้อนบ่ล่ะ
ฮ้อนครับ แต่ก็ตอนแรกก็ว่ามันสีแดดนะครับ แต่มันบ่แดดแล้วมันก็ร่มน้ำ
ค่ะ
ก็ดีครับผม
ค่ะตก
ม่วนเลยน้ำ
ม่วนบ่ล่ะ
ม่วนครับ
อันพ่อลองได้หรือยังจักหน่อยเนี่ยอาจักพ่อลองได้บ่สูงแล้วลองจักหลายรอบ
เหมือนแรงเนาะ
ป้าเสียงดียันปิดกันอยู่เด้ค่ะ อย่าลืมเด้อกองถ่ายมื้อแลงเนาะนะคะกับ ได้หลายนะคะ บรรยากาศยามฝนตกแม่เอาซ้ำนี่เนาะอันนี้อย่าง
ต้าวหยองรู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้
ก็รู้สึกดีใจครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่จินน้ำที่เห็นโปรเจกต์ด้วยวันนี้นะครับผมก็เคยเล่น กับพี่เคยเคยเล่นไปหลายเพลงแล้วครับ แต่ว่ามีโอกาส รอบนี้ก็อยากเล่นให้เต็มที่ครับผมเพื่อผลงานจะออกมาดีนะครับ
ค่ะเพิ่นพี่น้องว่าท่านเห็นซื่อๆเต้าหยองนี่ตกน้ำหลายรอบเลยเด้ค่ะเอามากลางทงนาเลยนะคะ ยังไงก็ขอบใจน้องด้วยนะคะสุขุสุขนมื้อนี้นะคะ จากเพิ่นหนาขาวๆนี่กะหนาขาวคือเก่าฝนมายังเว้น
มือแรงเนาะ
อ้าวเนาะเนาะ
หมอลำบ้านเฮา
เต้น
เย้
โอเค
ขอบคุณค่ะ